ไม่หลับตื่นเต้นมากๆคือเมื่อคืนซ้อมจนเที่ยงคืน
เออ ค่ะ
แล้วหนูยังไม่อยากกลับหนูแบบขออีกทีนึงขออีกทีนึงขอ run อีกแต่คือโอเคต้องกลับแล้วต้องไปนอนแล้ว
ค่ะ เออได้ค่ะ
ตอนนี้ยังจำ blocking ได้ไหมคะ
ได้ค่ะแต่ก็มีความแบบตื่นเต้นเวทีมันเป็นครั้งแรกของหนูจริงๆที่เคยได้แบบ ขึ้นเวทีแบบคนเดียวมันก็เลยตื่นเต้นมากๆค่ะ
ค่ะ เออได้พักผ่อนไปกี่ชั่วโมง
เมื่อคืนเหรอก็สัก5 ชั่วโมงค่ะ
โอ้
<laughs> ยังดียังดีค่ะ
เออ ค่ะอ่ะพูดถึงกับบรรยากาศในวันนี้หน่อยอากาศข้างนอกก็เย็นนะเหมาะกับคอน้เสิร์ตครั้งแรกมากเออ
โอ น่ารัก
อืม
มากๆคือวันนี้หนูก็เห็นว่าแฟนๆทำโปรเจกต์ให้เยอะ
เดี๋ยว
มากๆด้วยก็ลงไปดูแล้วแบบ มันใจฟูมากๆคือปีนี้โปรเจกต์เยอะมากๆจากแฟนคลับทั่วโลกเลยค่ะอบอุ่นอบอุ่นที่สุดค่ะ
ค่อนข้างประทับใจยังไงบ้าง
ประทับใจ มากคือ น้ำตาคลอแล้วอะตอนนั้นน่ะเห็นแล้วแบบ อยากยืนดูนานๆอยากอ่านทุกๆอันแต่ว่าต้องมาซ้อมต่อเดี๋ยวค่อยมาดูใหม่
อืม
<chuckles>
ค่ะวันนี้ครอบครัวมาด้วย
ใช่
เล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่าครอบครัวมา support เป็นกำลังใจยังไงบ้าง
โอ้ครอบครัวหนูแบบ support ตลอดเลยค่ะคุณพ่อคุณแม่ริชชี่บอนบอนคือแม้ว่าจะเป็นงานไหนก็จะตามมาแบบให้ support กำลังใจอยู่ห่างๆตลอดค่ะได้เห็นบอนบอนไหม
เห็น <laughs> มาเป็นรถ
น่ารักไหม
เออค่ะอ่ะพูดถึงความพิเศษในครั้งนี้แล้วกัน
<laughs> ความพิเศษใช่ไหมคะก็จะได้เห็น น้องเบคทำอะไรในหลายๆอย่างที่อาจจะไม่ค่อยได้เห็น อาจจะเป็นการร้องการเต้นหรือ อะไรต้องไปรอดูในคอนเสิร์ตนะคะแต่ว่าเต็มที่เต็มที่มากๆจริงๆแต่ว่า ก็มันไม่ใช่สิ่งที่ถนัดแต่ว่าเราเต็มที่สุดๆค่ะอยากให้ทุกคนมีรอยยิ้มกลับไปเยอะๆค่ะ
มี guest นะคะ guest แขกรับเชิญ
Guest เหรอคะพูดได้เหรอ
เห็นแวบๆเดินอยู่แถวนี้บางคน
อ๋อเห็นแล้วเหรอคะ
<laughs> เห็นแวบๆ
ก็จะมี Guest เอ๊ะเอ๊ะ
ไม่เอ่ยชื่อ
เอ๊ะ
เออไม่เอ่ยชื่อก็ได้อ่ะแต่ก็คือ
ไม่เอ่ยชื่อเดี๋ยวไปเห็นในคอนเสิร์ตอีกไม่นานนะคะแต่ว่า ทุกคนเห็นแล้วก็จะอ๋อ โอเครู้เลยแล้วก็ ที่หนูชวนมาเพราะว่ารู้สึกว่าเราสนิทกันมากๆ spoil เปล่าเนี่ย <chuckles>
<laughs>
ไม่ใช่แค่ในซีรีส์แต่ว่าในชีวิตจริงก็เหมือนกันค่ะใช่
อ่า ค่ะคือ guest แต่ละคนที่พอเราบอกว่าเอออยากให้มาร่วมคอนเสิร์ตแต่ละคนแบบโหเคคิวขนาดไหนเพราะดูจาก
อ๋อใช่จริงๆพี่ๆเขาคิวแบบยุ่ง มากๆทำงานทุกๆวันแต่ว่าแบบน่ารักมากๆพอหนูชวนไปปุ๊บก็คือโอเคน้องเบคได้เลยพี่คิวเคลียร์คิวให้
ค่ะ อืม คาดหวังกับคุณผู้ชมกับแฟนๆได้รับความรู้สึกยังไงกลับไปบ้างคาดหวังยังไง
คาดหวังใช่ไหม คือตอนแรกอะหนูตั้งแบบความ perfectionist มากๆ ว่าทุกอย่างจะต้องเป๊ะต้อง แต่ว่าหนูคิดว่าไม่เอาแล้วเอาสนุก joy ๆ มีความสุข สร้างรอยยิ้มในครั้งนี้ใน Christmas Eve กับหม่ามี้ฮันนี่แฟนจ๋า ครั้งแรกของเราอะก็แบบอยากให้มีความสุขมากๆค่ะ
คอนเสิร์ตแรกของเราก็ทำติดเทรนด์ทวิตเตอร์มาแล้วติด X ติด X
จริงเหรอคะ หนูยังไม่ได้เปิดดูเลยวันนี้คือแบบ
ยังไม่ได้ดูใช่ไหม
<chuckles> ซ้อมซ้อมซ้อมเยอะมากก็โหนี่ไงน่ารักอีกแล
<chuckles> ช่วยกัน้ดันช่วยกันดัน
ว น่ารักอีกแล้วขอบคุณนะคะขอบคุณจริงๆถึงหนูรู้ว่ามีหลายคน มากๆที่มาไม่ได้แต่ว่าส่งกำลังใจมาให้แบบหนูรู้สึกได้เลยค่ะ
เหมือนครั้งนี้ก็มีหลากหลายเชื้อชาติมีแบบแฟนคลับ่
ใช
มีแบบว่าเขา มาหาเราอะไรอย่างงี้บ้างยังทักทายว่ามาจากไหนบ้าง
โอ้หนูเห็นเยอะมากเลยค่ะLatin America จีนฟิลิปปินส์คือ โอ้
อ่ะทักทายเขาหน่อยทักทายเขาหน่อย
ทุกที่เลยอืม Te amo
เออ
我爱你
เอออะไร
แล้วก็ Mahal kita
อ่า
อาใช่ก็จริงๆอยากทักทายทุกภาษาแหละแต่ว่าค่อยๆเรียนรู้อยู่ <chuckles>
ค่ะแล้วบนเวทีนี้จะมีแบบทักทายเขาด้วยไหมด้วยภาษา
มีอยู่แล้วถ้าแบบส่งมานะถ้าส่งมาเดี๋ยวส่งกลับ <laughs>
อ่ะถ้าอย่างนั้นฝากถึงแฟนๆเนาะว่าอีกไม่กี่นาทีก็จะได้เจอเราแล้วเนาะ
ใช่อีกไม่กี่นาทีก็จะได้มาเจอกันนะคะในคอนเสิร์ต Hiking Becky Day นะคะตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆนะคะแล้วก็ มาจอยกันเยอะๆนะคะขอให้ทุกคน enjoy นะ
โอเค
คาดว่ามันจะมีน้ำตาไหมคะ
อะไรนะคะ
ซีนน้ำตา
คนบนเวทีแล้วมีน้ำตาเลยฮะ
เออ
จริงๆเมื่อกี้ blocking หนูก็รู้สึกว่า ฮึบ <chuckles> ฮึบฮึบแล้วอะใช่ก็ หนูว่ามีทุกอารมณ์เลยค่ะหัวเราะ ว้าวแล้วก็แบบน้ำตาก็อาจจะมีเหมือนกันค่ะ